สองวิธีนะครับเปลี่ยนสิ่งที่รักให้กลายเป็นเงินล้านหรือสิบล้านได้เลยนะครับ ผมชอบอ่านหนังสือนะครับแล้วเวลาอ่านหนังสือเนี่ยผมจะเลือกเฉพาะคนที่สำเร็จแล้วเท่านั้นไม่ใช่คนที่แบบจำเนื้อหาคนอื่นมาหรือว่าไปแปลเนื้อหาคนอื่นมาแล้วก็มาเขียนหนังสือตัวเองนะครับผมชอบคนหนึ่งคือริชาร์ดแบรนสันนะเป็นมหาเศรษฐีอันดับสองของอังกฤษอ่านะครับคนนี้เนี่ยมีลักษณะอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือเขาเป็น dyslexia คือมีปัญหาในเรื่องการเรียนเรียนหนังสือแล้วรู้สึกว่าตัวหนังสือมันกลับไปกลับมาทำให้เรียนหนังสือไม่ค่อยรู้เรื่องริชาร์ดแบรนสันบอกว่าเวลาทำธุรกิจเขาเนี่ยเนื่องจากเขามีปัญหาเรื่อง dyslexia เขาก็เลยทำธุรกิจให้มันง่ายนะครับเขาภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า make it simple หมายความว่าเขาจะทำธุรกิจให้มันง่ายหมดเลยนะครับทุกอย่างจะไม่มีการแบบเขียนแผนธุรกิจก่อนนะครับวางแผนธุรกิจเขียนนู่นนี่อะไรต่างๆที่ศัพท์เทคนิคที่เขาชอบใช้เขาจะเริ่มจากง่ายๆครับข้อหนึ่งคือเริ่มจากการแก้ปัญหาผู้คนนะครับธุรกิจผมเริ่มจากการที่อยากให้คนที่เขาชอบเคยมีปัญหาเรื่องถูกช่างหรือผู้รับเหมาโกงเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามั่นใจว่าเขาใช้เงินจำกัดของเขาในการสร้างบ้านหรือว่ารีโนเวทบ้านของเขาเนี่ยได้โดยที่ไม่มีงบประมาณบานปลายแล้วช่างจะไม่ทิ้งงานเขานะผมก็เลยทำธุรกิจแรกๆขึ้นมาเขาเรียกว่าธุรกิจรับเหมาก่อสร้างโดยที่ผมเป็นหมอนะครับแต่ผมสามารถทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างได้เพราะผมรู้ว่าผมสร้างบ้านไม่เป็นแต่ผมสามารถ หาช่างที่ไว้ใจได้นะครับไปสร้างบ้านหรือต่อเติมบ้านให้คนอื่นนะครับอันนี้ยกตัวอย่างแค่หนึ่งในสิบเอ็ดธุรกิจผมในปัจจุบันนะครับข้อสองเนี่ยน้องมาจะถนัดมากเลยคือการเติมเต็มความสุขนะครับบางครั้งหลายคนบอกว่าธุรกิจคือการที่เอาไปแก้ปัญหาให้คนอื่นแต่จริงผมอยากจะบอกว่าบางครั้งคนที่เขาเป็นลูกค้าเราเขาไม่ได้มีปัญหาแล้วครับแต่เขาอยากเติมเต็มบางส่วนนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องมายกตัวอย่างของตัวเองนะครับ
อย่างมาดเนี่ยค่ะ มาดเป็นคนชอบกระเป๋าเนาะผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็จะชอบอ่าหนึ่งชอบความสวยความงาม เสื้อผ้า กระเป๋าอ่าเครื่องประดับนะคะ อย่างมาดเนี่ยเป็นคนชอบกระเป๋า เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดจะดูทุกวันเลย แล้วก็เวลาเราดูเราก็จะมีความสุข แล้วก็หลังจากเรามีความสุขเราก็จะซื้อ ซื้อแล้วก็เอามาเก็บ แล้วพอสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถสร้างความสุขต่อยอดขึ้นไปได้อีก อย่างเช่นการหยิบมันมาทำธุรกิจ เพราะว่าถ้าเกิดในวันใดวันหนึ่งอะที่ธุรกิจมันเกิด drop ลงหรือว่ามันแย่ลงเนี่ยเราก็ยังมีความสุขอยู่เพราะว่าเราทำในสิ่งที่เราชอบ เราก็ยังเห็นกระเป๋าทุกวันขายได้ไม่ได้ ไม่รู้ชอบ กับอันดับที่สองก็คือเราอ่ะจะแบ่งปันความสุขให้คนอื่น อย่างเช่นว่าสมมติเราซื้อกระเป๋าใบนี้มาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็เราอาจจะขายให้เพื่อนเราหรือว่าอาจจะขายให้คนที่เขาสนใจเนี่ยโดยที่เราอาจจะไม่ได้กำไรเลยสักบาทเดียวนะคะ หรือว่าเราอาจจะได้กำไรแค่ห้าบาท แค่เนี้ยมันก็ทำให้เรามีความสุขได้เราก็จะไม่ขมขื่นกับการทำธุรกิจแล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาเราพูดหรือว่าเรา แสดงความรู้สึกต่างๆในสิ่งที่เราชอบแล้วเอามาทำธุรกิจเนี่ยมันจะทำให้คนที่เขารับหรือว่าคนที่เขาฟังเนี่ยทำให้เขาอะอินแล้วก็มีความสุขไปกับเราด้วยนะคะต่อให้มันจะ ไม่ได้เติบโตมากหรือว่าต่อให้มันจะไม่ได้ทำผลกำไรให้เราอย่างมหาศาลเนี่ยมันก็จะทำให้เราอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นได้มีความสุขแล้วก็มันจะดึงดูดทุกๆอย่างให้ดีขึ้นเองนะคะรวมทั้งเพื่อนที่อยู่รอบตัวเราด้วยเขาก็จะรับความสุขไปกับสิ่งที่เราทำด้วยค่ะ
หลายคนบอกว่าเริ่มต้นเวลาทำธุรกิจเนี่ยเริ่มต้นด้วยการที่อยากได้เงินคนอื่นก่อนนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเริ่มต้นด้วยการแก้ปัญหาให้ผู้คนหรือการเติมเต็มความสุขให้ผู้คนเนี่ยธุรกิจมันจะสามารถเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติและ make it simple แบบที่ริชาร์ดเบนสันพูดจริงคือเราไม่จำเป็นต้องมีแบบเขาเรียกดีความรู้เรื่องการบริหารธุรกิจเลยเลยครับธุรกิจมาเริ่มจากการแก้ปัญหาหรือเติมเต็มให้คนอื่นนะครับถ้าใครลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ผมบอกเลยว่าผมสร้างมาสิบเอ็ดธุรกิจน้องมาสร้างมา สองสาม ธุรกิจแล้วนะครับทุกอย่างเราเริ่มต้นแค่นี้น้องมาจะเริ่มต้นด้วยการเติมเต็มความสุขให้คนอื่นส่วนผมเริ่มต้นด้วยการแก้ไขปัญหาให้คนอื่นแล้วทำให้คนอื่นมีความสุขไปพร้อมกับการแก้ไขปัญหาด้วยดังนั้นลองเอาเรื่องนี้ไปใช้ครับผมบอกได้เลยว่าตลอดนะครับการทำธุรกิจเนี่ยมันสนุกมากครับแล้วมันก็ทำให้เราอยากทำธุรกิจที่สอง สาม สี่ ห้า หกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันยิ่งทำให้คนอื่นมีความสุขแก้ปัญหาให้คนอื่นธุรกิจก็ ยิ่งรู้สึกว่ามันอยากทำเพิ่มขึ้นนะเรื่องนี้สำคัญนะครับอยากทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับรักทุกคนนะครับก็ไอเดียเหล่านี้สามารถไปปรับใช้ได้เลยนะครับผมเป็นหมอน้องมาศเป็นพยาบาลแต่เราสามารถสร้างธุรกิจเงินล้านสิบล้านต่อปีได้เนี่ยด้วยเทคนิคแค่นี้นะครับใครชอบไอเดียแบบนี้ก็เจอกันใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team นะครับและกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับสำหรับช่อง TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีสวัสดีครับ